ว้ายสมหน้าจะมาแย่งตู้กูไอ้ตายห่าซะมึงอะ
เราอยู่กับ The Back Door ไป กดเวลานะฮะ อ๋อตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้โหยไม่เปิดสองทาง อันนี้อันนี้เราต้องดูของด้วยนะ กดยากว่ะ วิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แอบครับผม เขียนมืดอย่าลืมกดเวลาด้วยเดี๋ยวเราไม่เห็นเลยนะ อุ้ย มือนี้ก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ โอเค โอ้อันนี้คือเงา Slender Man แน่นอน ควรเอ้ย นี่เอ้ย กุญแจหายไปไหนวะ เอาอยู่นี่โอ้ เวลาแม่งน้อยด้วยเลย ไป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  ไปต่อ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 เลยครับไปต่อ อืม เอ้า เชี่ยที่แล้วกูต้องฟังทางเสียงแม่งเสียเวลาไปเปล่าๆเลย เสียเวลาไปเปล่า เหลือกี่ทีวะเนี่ยสี่สิบสี่สิบวิ สี่สิบวิ กดไว้เปิดของหน่อย อุ้ยอุ้ย อ๋อคือประสบการณ์ครั้งที่สองแล้วผมตายแล้วโอ้ ประสบการณ์ดอของเรา มันจะไม่สูญเปล่าประสบการณ์ดอของเรา มันจะไม่สูญเปล่า เอาไป วิ่งนะวิ่ง มันวิ่งหรือเดินวะนะไปต่อครับไปต่อไม่สนนะไม่สน โอ้ยเจ้าลงหนนี่เหรอมันลงหนนี่หว่า โอเค thank you แค่นี้พอละ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย มาไหมเนี่ย เฮ้ยเวลาอยู่นู่น เวลาอยู่นู่นเวลาอยู่นู่นมึงอย่ามองหน้ากู ต้องหากุญแจว่ะ โอ้ย โอ้ยต้องหากุญแจกู ขอเพิ่มแสงนะ มองที่ไหนไม่เห็นเลย กุญแจอยู่ไหนวะ อยู่นี่นี่ โอ้ ตายฟรี พูดเลยว่าตายฟรี อันนี้ดู อยู่ไหนวะเสียงเสียงล่างปะ ไม่ ไม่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 ข้างบนข้างบนเราต้องผ่าน รอบแรกที่เราเล่นมันไม่ผ่าน รอบไหนก็ไม่ผ่านเลยแม่งเลย ปิดไฟทำไมวะ เหลือสามสิบเอ็ดนาทีชี้หาแล้ว โอ้เหลือหนึ่งนาที อ๋ออยู่นี่ กี่ทีวะเนี่ยโอ้โหเสียเวลาเปล่า เสียเวลาเปล่า ผมใช่ ไม่ วาย ดูดี ดูดีครับรถเลย ชอบปิดไฟว่ะโอ้ย จะตายแล้ว ไม่นะ โอ้ จะตายเพราะชิ้นนี่ โอ้โหตายเพราะเชี่ยนั่นดีกว่าข้างหลังกูเลยแหละโอ้โห อุ้ยเอ้าเอ้า อะเฮ้ย เอ้าอะ มาก็โดนจัมป์สแกร์เฉยประสบการณ์รอบที่เท่าไหร่แล้วครับ รอบที่เท่าไหร่แล้วเล่นจนกว่าจะผ่านไม่ค่อยอยากก้มหน้าเท่าไหร่นะ มันมองไม่เห็น แต่ก้มดีกว่า <laughs> แต่ก้มดีกว่า โอ้กลับด้วยวะ อืม ไหนเนาะตรงนี้ไม่มีเลยวะ เฮ้ยอยู่เวลาอยู่นี่ อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แหลกนะครับแหลก อ่าโอเค <coughs> ไปต่อ หนึ่งโอ้ โอ้ เวทตาย ไม่มีเวลาแล้ว ตรงไหนวะข้างล่าง ไม่มีข้างบนโอ้เสียเวลาเสียเวลาจัด เสียเวลาเสียเวลา ไม่ทำอย่างนี้กันได้โอ้ยโอ้โหไม่งหลอกดาว เชี่ยแล้วเวลาหมดเลยเนี่ย เวลาหมดเวลาหมดเวลาหมด เชี่ย ดับไฟเก่งด้วยอ่ะน่ารักจริงๆตรงนี้ไม่ใช่อุ้ย โอ้ขอทางหน่อยแบบ เวลาเวลาอยู่ไหนอะเวลา หาของหาของ ไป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 ไม่มีเวลาแล้ว ไม่ไม่มีเวลาเฉยเลย ไม่งั้นกูต้องหลบมันอีก จนโดนไล่แล้วพี่กูจะโดนไล่โอ๊ย โอ๊ย จะโดนไล่จะโดนไล่กูอยากโดนไล่ แมว โอ๊ยเออ เออ เออตายเลย จอแดง แมวโดนไล่ โอ้โหประตูสิบแปดอยากได้ไฟแช็กอะมันจะง่ายมากเลยอะมันไม่มีวะไปเลยไปเลย ไป โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยเปลี่ยนด้านด้วยโอ้โห มึงเล่นกูอีกแล้ว เชี่ย เชี่ยตรงนี้ เออ ไอตัวนี้มันว้ามาตรงหน้าแล้วมันก็โดน หงุดหงิดว่ะ หงุดหงิดว่ะหงุดหงิดโอ๊ยแม่ง ผมตรงหน้าอีกแล้ว ไม่เห็นเอ้ยโอ้โห เจ็บ เจ็บปี หนึ่งสองสาม มันจะถึงไหมเนี่ยเจ็บปีไหมเนี่ย มาไหมเนี่ย ไม่มา ไปเถอะไปทางไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหแล้วหนึ่งอะดิ ตายแล้วโอ้ มาไหมเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย เจมา มาไหม มันจะมาไหม ดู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  อยู่เงียบๆนะ วู้ ตีโค้งกลับด้วย ไปต่อเวลาไม่มากแล้ว หนึ่งนาที ให้ขอบตัว มาแล้ว มันจะมา มา มามามา ต้องรีบแล้วฉันต้องผ่านให้ได้ ขอแวะสักหน่อยนะแม่ กดยากโอ้ย โอ้ โห อุ้ยโอ้ไม่มีนี่ด้วยเลย ไม่มีนี่ด้วย มาไหม ไป ใช่ ไม่อุ้ย ตกใจเว้ย <laughs> ไม่ต้องให้มันรู้ไป เดี๋ยว รีบไปดีกว่ารีบไปดีไปดีอุ้ย โอ้ยแม่งเอาไม่ถึงประตูจะสั่งแล้วเนี่ยฉันไม่ยอมเหรอฉันไม่ยอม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  ประสบการณ์ลุง ลุงบอกอะไรวะใช่ประสบการณ์ดองของเรา ไม่สนแล้วฉันรีบฉันงอนแกเก็บตัวไรการทำฉันได้ลงคอได้อย่างไร แม่งเอ้ย แอบก่อน อุ้ย <laughs> ฉันเห็นแกด้วยอ่ะ แกก็น่ารักเหมือนกันนะ <laughs> อะไร โอเคไปไปไปก้มหน้าก้มหน้า ไปต่อครับไปต่อ อย่ายุ่งอย่ายุ่ง ถูกเวลาครับ เห็น โอ้ยเอาใจมาดิ เอาใจมาดิ ไปต่อครับ ไปต่อไปต่อ เฉยมันมา ได้ยินเสียงตะกอนเลย โอ้ โอ้โอเค ไปต่อครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ ใช่อันนี้ เฮ้ยอันนี้นี่ด้วย โอเค อีกกี่ทีวะ หนึ่งนาทีได้อยู่ easy มัน easy เชื่อเลยวะ มันมามันมา เดี๋ยวก่อน ไฟตก ไปยังไปแล้ว หนึ่งนาที หนึ่งนาทีหนึ่งนาที ไปต่อครับ มืด แต่ก็ไม่เป็นไร ส่องหาเอา โอ้ยเหี้ย ลืมไป ผมก้มหน้าเฮ้ยนี่นี่ไงถูกแล้ว โอเค โอ้ย โอ้ย มาไหมเนี่ยมาไหม มามามา โอเค ไปต่อ อย่าดีรอ เสียเวลา มันเสียเวลา อยู่ไหนนะ ไปต่อครับ เฉียแล้วแปดวิแล้วเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ หกวิ ไม่มีนี่เลยวะ โอ้ยเชีย กูว่ากูจริงจังแล้วนะทำไม สวัสดีมากโอ้ย อีกแล้ว ทำไมทำไมเวลาหมดไวจังวะหนึ่งสองสี่เจ็ดเจ็ดโอ้โห พี่ของเงี้ยเรามันตะไคร้ มาไหมไม่มา ไม่มาจะเสียงมาแต่ไกลเลยอะ โอ้ยหูอื้อหูอื้อ หูอื้อครึ่งหนึ่งไม่ได้โอ้ยเชี่ยมาละมันมาละมันมากวนตีนกันแล้วดูเชี่ยมันมากวนตีนกันแล้วมันมากวนตีนกันแล้วนะน่ารักจริงๆเลยรีบดีกว่าอีกทีหนึ่งที ได้ละรีบต้องรีบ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 เจ้าโม่เจ้าโม่ มาไหม มาไหม มา ว้าว ไปแล้วไป ไปต่อ ไปต่อไปต่อ นี่ถูกไหมไม่ถูก เฮ้ยมืดก็มืด อันนี้โอ้ย ถูกแล้ว ดักหน้าเก่งจังเลยอ่ะ กี่ทีเนี่ย ห้าสิบสาม กดไปแล้วกัน โอ้ย <laughs> มาไหม ไม่มา มาไหม เชียดกดไม่ติดด้วยเมื่อกี้โอ้โห ไปต่อครับ หนึ่งนาทีได้อยู่ได้อยู่ ต่อครับผมต่อ ต่อเลยต่อเลย มืดทางมืดเฮ้ยเชี่ยเกือบแล้ว <laughs> เกือบเกือบ ต่อครับต่อต่อต่อวิ่ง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  เฮ้ยมันมามาไหม ไม่มาหรอกว่า ไม่มีเวลาแล้วเนี่ย ตกใจอะตกใจ ว่าแดกยาดีกว่า อยู่ไหนวะ อยู่เลยเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ยี่สิบแปด ไม่มาไปไปไป ไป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 ไม่มีเวลาแล้ว ไม่ใช่ เชี่ยสับเวลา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  ไปแล้วไปแล้ว โอ๊ย ลืมก้มหน้า โดนพี่เขาหมด สับรับ หาแจ แจ โอเค หนึ่งนาทีได้อยู่ โอ้ย ดักหน้าแม่งดักหน้ากู ดักหน้ากูจะไหม เฮ้ยดีเยี่ยมเยี่ยม แหลกจังวะ พี่เขาอยู่ไกลเลยวะ ไปแล้วไปแล้วไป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 เสียเวลาจัดไม่ใช่เสียเวลาจัดเสียเวลาจัดเฮ้ยโอ้โหเก็บไปแล้วเก็บแล้วมาไหมมาไหมมาไหมเฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่ถึงเกือบไม่ถึงน่ะเกือบไม่ถึงน่ะกี่ดีวะหนึ่งนาทีได้อยู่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 หนึ่งนาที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 ตรงนี้ถูกต้องโค้งสุดท้ายของผมอะไรวะกดก็ได้งำกดค้างว้าวมาแล้วฮ่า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 มาแล้วเว้ยมาแล้วยินดีต้อนรับสู่โรงแรมนะฮะเป็นโรงแรมที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีเราเคยเล่นไปแล้วนะเล่นมาแล้วเว้ยเล่นมาแล้วเว้ยจะมองต่อพิงไฟสักครู่เพื่อความอบอุ่นและความร้อนแรงโอ้ผ่านเลยเว้ย